ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเที่ยวปราสาทบ้านปราสาทนะครับ อยู่ที่อำเภอโนนสูง ก็ตั้งอยู่ที่หมู่เจ็ดบ้านปราสาท ตำบลเมืองปราสาท อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมาครับ ปราสาทก็สภาพไม่สมบูรณ์นะครับ ส่วนใหญ่ก็เหลือแต่ฐาน ปราสาทประกอบด้วยปราสาทประธานเพียงหนึ่งหลัง ด้วยศิลาแลง ซากวัตถุโบราณกองอยู่บริเวณข้างๆตัวปราสาท และมีกำแพงแก้วโดยรอบ นอกกำแพงทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็มีสนามรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ ที่เราเดินผ่านมาแล้วครับ ก็สร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด ก็สันนิษฐานว่าเป็นสถานพยาบาลในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของอำเภอโนนสูงนะครับ อยู่แถวโรงเรียนบ้านปราสาทครับ หลังโรงเรียนนะครับ ก็ใครผ่านมาใกล้ๆก็สามารถเข้ามาแวะชมได้ครับ โดยดูสภาพแล้วก็ไม่มีเจ้าหน้าที่ดูแลครับ ก็หลังจากที่เราไปปราสาทพนมวัน แล้วก็เดินทางมาที่นี่ต่อครับ ระยะก็ประมาณ ยี่สิบ กว่ากิโลครับ ก็เป็นแผนที่จากปราสาทพนมวันมาปราสาทบ้านปราสาทครับ หินส่วนใหญ่ก็ก่อด้วยศิลาแลง ก็นี่ครับเป็นสระน้ำครับ ก็วันนี้ก็เป็นวันที่หนึ่งมิถุนายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ก็ขออนุญาตเก็บภาพกันก่อนนะครับ ก็เก็บภาพเสร็จเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกู่บ้านปราสาทต่อนะครับ ก็อยู่ห่างจากปราสาทบ้านปราสาทประมาณ สี่ห้าถึงห้าร้อย เมตร อันนี้ก็เป็นปราสาทกู่ปราสาทหรือคูปราสาทนะครับ ก็มีอายุเก่ากว่าหลังอื่นที่อำเภอสูงเนิน สันนิษฐานว่าปราสาทแห่งนี้สร้างในศิลปะแบบเกาะแกในสมัยสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้า เพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาฮินดูประกอบด้วยปราสาทสามหลัง ตั้งอยู่บนฐานเดียวกันกับแนวทิศเหนือและทิศใต้ มีวิหารหรือบรรณาลัย อยู่ด้านหน้าปราสาททางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ก่อด้วยหินศิลาแลง มีอาคารแผนผังรูปกากบาทอยู่ ด้านหน้าปราสาททางทิศตะวันออกเฉียงเหนือ มีอาคารอิฐพังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่มีบันไดทางขึ้น ก็ปัจจุบันที่เราเห็นก็เหลือแค่ซากฐานอาคารนะครับ วันนี้ก็เสียดายมากครับที่ไม่ได้ไปแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาท ตอนนี้ก็น่าจะห้าโมงเย็นแล้วครับ ก็น่าจะปิดแล้ว ก็เป็นโบราณคดีที่เก่าแก่ครับ ที่มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์กว่า สามพัน ปี อยู่ในชั้นดินตามยุคสมัยครับ ก็เจอพวกกำไลเปลือกหอยลูกปัดแหวนสำริดและภาชนะดินเผาต่างๆ ก็เสียดายมากที่เราไม่ได้ชมภาพทางอากาศครับ พอดีโดรนพังก่อนครับ หาตังค์ซ่อมโดรนอยู่นะครับ ถ้าข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็ขากลับข้างทางครับ เราก็เห็นวิวทุ่งนา เห็นต้นตาลเยอะ เราก็เลยแวะถ่ายรูปกันเล่นครับ เป็นยังไงบ้างครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ก็มีคลิปถัดไปท่านก็จะได้ไม่พลาดครับ ขอบคุณครับ